คุณโคมไฟครับ ผมเข้าใจคุณนะ คุณไม่มีทั้งแขน ไม่มีทั้งขา แล้วคุณก็ยังถูกเข็นมาไว้ตรงนี้อีก ผมจะเอาคุณกลับไปที่เดิมนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเหี้ยเหี้ย กูไม่ได้ไปกวนตีนเขาเลย ไอทีดิ กลับดีกว่า หรือว่า อืม คุณโคมไฟ จอชเรียกรถพยาบาล ไม่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ไป หาโทรศัพท์ อืม ล็อกแล้ว สรุป คือเอาบรรยากาศเฉยๆฉากอะไรเงี้ย ไม่ได้มีสาระสาระอะไรทั้งนั้น